สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้คนรูปหล่อคอยยังเสียงลูกทุ่งดาวรุ่งผลเกิดพามาทุ่ง ทุ่งนาสลักได เห็นไหมครับ เขาบอกว่าสุรินทร์บ้านผมโดยเฉพาะตำบลสลักไดเนี่ย จะมีของดีมากมาย ตรงนี้ถ้าเราดูแค่ทุ่งนา แค่วัว แค่ต้นไม้ เราไม่รู้หรอกว่าตรงนี้เป็นร้านกาแฟเนี่ยอย่างตรงนี้ห้องที่เขานั่งทานกาแฟเห็นไหมครับ เขาจัดห้องจัดที่นั่งได้สวยมาก มีการปลูกต้นไม้เนี่ยดูนะครับ ร้านเขาเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเราก็อ่านไม่รู้เขาอ่านว่าอะไรนะครับ เนี่ย แล้วที่นี่ เจ้าของที่นี่เนี่ยเขาศึกษาเรื่องเรื่องของกาแฟ รู้ว่าที่ไปที่มาของกาแฟมาอย่างไร มาจากเอธิโอเปียอย่างไร มาจากประเทศอะไรอย่างไร กาแฟที่นี่ เขามี กาแฟมาจากหลากหลายประเทศ มีทั้งเม็กซิโกโคลัมเบีย แม้กระทั่งกาแฟลาวมาจากบริเวณ แล้วที่นี่มีโรงคั่ว มีโรงคั่ว ของตัวเองนะครับ ผมมาที่นี่ทีไรถ้าโอกาสดีโชคดีนะครับ เราจะเห็นเขาคั่ว แล้วอาณาบริเวณตรงนี้ผมจะอยากจะเล่าให้ฟังว่าตรงนี้นาตรงนี้ที่เป็นนาข้าวเนี่ย เป็นเจ้าของเดียวกับร้านนี้ เขาบอกว่า เขาอยากจะ อนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิมของที่ดินที่นี่ที่เป็นนาเอาไว้นะครับ ต้นไม้อยู่เดิมๆ โดยเฉพาะหลังจากเนี้ยตอนที่เป็นข้าวสีเขียวจะสวยแบบนี้ รอดูตอนข้าวสุกเหลืองอร่ามมันจะสวยงามมาก เพราะฉะนั้น ถ้าท่านคิดว่าท่านจะดื่มกาแฟครั้งคราวใดสลักใดเรามีร้านกาแฟที่ที่มันแสนอร่อยแล้วคนชงมืออาชีพ อย่าลืมนะครับ ลองมาลิ้มชิมกาแฟที่สลักใด ผมอยากให้กล้องดูนะร้านชื่ออะไรก็ไม่รู้ search ในอินเทอร์เน็ตน่าจะได้ แต่เราอ่านไม่ออกว่ามันแปลอ่านว่าอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ ครั้งคราวใด หรือจะมานั่งพูดคุยกันเรื่องงานเรื่องการ หรือจะมาพูดคุย หรือจะมาดูวิวมาถ่ายรูป หรือจะพาเพื่อนพาฝูงแวะมาพักผ่อน ถามว่าจาก จากโรบินสันมาประมาณสักสามกิโลน่าจะได้เลยปั๊มน้ำมันมาเห็นป้ายและตะซอย แล้วชะลอเลี้ยวซ้ายเข้ามา ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านนี้ ดูการจัดเรียงนะครับ จัดเรียงโต๊ะนั่งทานกาแฟจัดต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกหญ้า เนี่ยอีกอันหนึ่งที่เขาเริ่มเพิ่งจะปลูกใหม่คือต้นไม้นะครับ เห็นไหมเขาออกแบบเริ่มจะปลูกต้นไม้ เจ้าของร้านเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็ศึกษากาแฟ เป็นอย่างดี รู้ วิธีทำกาแฟอย่างไรให้อร่อยทำกาแฟให้อย่างไรให้กลมกล่อม แล้วออกแบบเห็นไหมครับอาณาบริเวณต่างๆเขาออกแบบได้สวย เขาจัดวาง ผมชอบสีตรงเนี้ยที่มันแมทกับกับข้าวต้นข้าวนะครับ สวยงามจริงๆ เห็นไหมฮะ ถ้าเราจะเข้าไปดูข้างในนิดหนึ่งน่าจะได้นะว่าก็สวยขนาดไหนนะครับ อ่า น้องจ๋าพี่ขออนุญาตเข้าถ่ายรูปได้ไหมได้ เข้ามาดูเลยนะครับไหนมาดูนะครับกล้องเข้ามาดู เห็นไหมฮะเนี่ย ใครจะคิดว่าสลักไดเรามีแบบนี้นะครับมานั่งพูดคุยกันเบาๆมานั่งฟังภาษากาแฟ มาสูดมาสูดกลิ่นของกาแฟมาฟังเสียงเพลงเบาๆเคล้ารสชาติกาแฟที่นี่เขาชื่อร้านอะไรผมอ่านไม่ออก
เจอร์นี่ครับ
เจอนี่สลักได เจอนี่ร้านเจอนี่
เจอร์นี่โรสเตอรี่
แล้วท่านจะได้ลิ้มรสกาแฟที่แสนอร่อยวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ